สวัสดีครับหมอแบ็ควินเซนต์นะครับคลิปนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดสารเหลวที่หน้าอก ข้อดีข้อเสียของแต่ละเคสแต่ละอย่างเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะครับสารเหลวมันก็จะมีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือเอามาจากร่างกายของคนไข้เองเป็นการดูดไขมันแล้วมาเติมที่หน้าอกข้อดีก็คือมันเป็นเนื้อเยื่อของเราเองแต่ข้อเสียคือมันสามารถยุบตัวได้ก็จะไม่ได้หน้าอกตามที่ต้องการอันที่สองก็คือเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นพวกฟิลเลอร์หรือสารเหลวต่างๆข้อเสียของพวกนี้คือเราต้องฉีดในปริมาณที่มากถึงจะได้รูปทรงของหน้าอกที่ต้องการมันมีโอกาสเสี่ยงต่อเกิดอาการแพ้ถ้าเทคนิคการฉีดที่ไม่ sterile ไม่สะอาดพอเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นสารเหลวที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยากับร่างกายเกิดเป็นพังผืดเกาะแน่นอยู่ในหน้าอกหรือหน้าอกแข็งเป็นก้อนสารเหลวตัวนี้เนี่ยมันสามารถไหลได้หน้าอกก็จะมีการผิดรูปได้ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องแก้ด้วยการผ่าตัดหมอแบงค์แนะนำว่าให้เป็นการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนณปัจจุบันจะดีกว่าเพราะไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยงกับปัญหาที่เล่ามาซึ่งที่วินเซนต์ของเราก็มีซิลิโคนสำหรับเสริมหน้าอกที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการมีหน้าอกสวยๆก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอแบงค์ฟรีนะครับที่วินเซนต์คลินิกได้ครับผม